Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมตามรอยรสชาติอาหารไทยแต่โบราณนะคะ แต่เราจะผสมผสานไอเดียใหม่ๆ ให้คุณผู้ชมไปลองทำกันที่บ้านค่ะ รอยไทยไอเดียวันนี้จะมีเมนูชื่อว่าต้มข่ามะดันกระดูกหมูอ่อนค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม นำหม้อมาตั้งนะคะ ให้ร้อนแล้วเราก็จะนำน้ำแกงรอยไทยน้ำแกงต้มข่าลงในหม้อ น้ำแกงรอยไทยที่เป็นน้ำแกงต้มข่าเนี่ยมีกลิ่นข่านะคะ มีสมุนไพรทุกอย่าง ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะเติมด้วยพริกขี้หนูสีแดงทุบนะคะ พอประมาณลงไป สำหรับมะดันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะฝานนะคะ เป็นชิ้นๆใส่ชามเอาไว้นะคะ เม็ดของมะดันเนี่ยจะสีเข้มมากสวยงาม แต่เราจะไม่ใช้เม็ดเราก็จะฝาน เมื่อน้ำแกงต้มข่าของเราเดือดเต็มที่นะคะ เราจะนำมะดันที่ฝานแล้วเนี่ยใส่ลงไปก่อน เพื่อให้รสชาติของความหอมและเปรี้ยวของมะดันเนี่ยออกมากับน้ำแกงด้วยนะคะ คนเล็กน้อย เสร็จแล้วเนี่ยด้วยไอเดียเก๋ไก่เนี่ยถ้าคุณผู้ชมนำกระดูกหมูอ่อนไปนึ่งหรือไปต้มก่อนนะคะ มันจะทำให้กระดูกหมูเนี่ยร่อนง่ายเวลารับประทานแล้วก็เปื่อยง่าย เราจะใส่เห็ดเข็มทองนะคะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆไม่ต้องเยอะนะคะ ลงไปด้วย คนให้เข้ากันแล้วก็ตักลงเสิร์ฟใส่ชามได้เลยนะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ต้มข่ามะดันกระดูกหมูอ่อนรสชาติแซ่บๆไว้สดร้อนๆที่บ้านแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะพบกับรายการรอยไทยไอเดียได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ